คณะอุบาสิกาของเราเป็นตัวแทนของชาวคณะทั้งหมดกำลังจะให้ทา ให้ปัจจัยเครื่องเลี้ยงชีวิตแก่ นักสวดมนต์ชาวเนปาลที่ สวดมนต์ เพื่อขอปัจจัยเครื่องเลี้ยงชีวิต เขาสวดมนต์ได้เยอะมากนะการให้ทานแก่คนเหล่านี้ไม่ใช่ให้ทานแก่ขอทาน แต่เป็นการให้ทานแก่ผู้ที่สวดมนต์ ได้บุญมากเหมือนกับให้แก่ผู้ปฏิบัติธรรม ให้ชุดดำก่อนนะให้ชุดดำยี่สิบก่อน
นะโมไดโยอิโบซานะโม
นะโมตัสสะ
ไม่ใช่อย่าอย่าไปนั่นเขาเขากำลังสวดภาษาจีนอยู่ เขาสวดนะโมไตซือสวดเจ้าแม่กวนอิมอยู่นั่นน่ะ โอ้เขาสวดได้ทุกบทเลยแบบทิเบตก็ได้ จีนก็ได้
ปอบิจา
ให้ชุดดำยี่สิบ
ใช่น่ะใช่น่ะ
你好นะโมปัญจุสุจามณีพ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมสวดได้หลายบทเหลือเกิน
จามณีพ นะโมปัญจุสุจามณีพ นะ
ก่อนไปลุมพินีเนี่ยได้เจอคนมาสวดมนต์ให้เนี่ย คนสวดมนต์ไม่ว่าจะเป็นชั้นสูงชั้นต่ำถือว่าเป็นผู้มีเกียรติกำลังทำหน้าที่ที่สำคัญอย่าดูถูกเขานะ อย่ามองว่าเขาคือขอทานเขาคือนักสวดมนต์นักปฏิบัติธรรม เพียงแต่เขาแต่งตัวซอมซอ เหมือนพระสงฆ์บางรูปอ่ะพระปัจเจกพุทธเจ้าบางรูปแต่งตัวซอมซอแต่ท่านท่านคือพระปัจเจกพุทธเจ้านี่คือนักปฏิบัติธรรมแต่งตัวซอมซอในขณะนี้เขาคือผู้สวดมนต์ เมื่อพวกเราเข้านิพพานหมดคนเหล่านี้จะเลื่อนชั้นขึ้นมาเป็นพวกเราแทนเขาเลื่อนลำดับ นะ เมื่อพวกกลุ่มหนึ่งเข้านิพพานหมดกลุ่มนี้จะเลื่อนชั้นขึ้นมา โอม โอมปัทมณี
สวดสวดภาษาทิเบตนะคะ
โอม
ภาษาทิเบตนะคะ
นี่แหละนี่แหละโอมครับ โอมบทมนต์บทที่สำคัญพระอาจารย์ฟังแล้วขนลุกเลยแหละ โอม ปัทมณีหุมโอมปัทมณีหุม มนต์บทนี้สำคัญนะ สวดมนต์บทนี้ได้ฟังให้ดีนะจะ เย็น จับตัดขั้วหัวใจเลยโอมมณีปัทมหุม อ่ะให้เลยให้เลยให้เลย ให้เลยยี่สิบบาทไอ้คนแรกยี่สิบบาท ยี่สิบ ให้ไอ้ผู้ใหญ่ไอ้คนนั้นสิบบาทพอไอ้นั้นสิบสิบพ่ออาจารย์ให้แล้วยี่สิบอ่ะสิบบาทพอให้เด็กคนละสิบบาท สิบรูปีโอ้ได้ตังค์เยอะเลยวันนี้พอแล้ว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  เออเขาไม่ได้แล้วตอนนี้เขาเริ่มทะเลาะกันแล้วไม่เป็นไรปล่อยเข้าไป เออ นี่โอ้โหสุดยอดสุดยอด
อาจารย์สามสิบไฮโล